เฮียครับ
เฮ้ยอยากได้ชุดตีเหยื่อปลอมอ่ะ ทำไงบ้างไปดู เฮ้ย หนึ่ง เตรียมตังค์ก่อน สองเลือกคัน สาม เลือกรอบแหม ดีเซียครับไหนขอฟังเสียงหน่อย โอ้โหหวานเจี๊ยบ โอ้โห เซ เลือกสาย PE นี่ของเฮียโมโมอิครับ
โมโมอิ
ห้าเลือกเหยื่อ ตึงเปีย หก กลับบ้าน อ๋อ งบ20ใช่ไหม
ตามงบเลยไง